โครงการคัดแยกขยะในชุมชนของตำบลแม่เปาในวันนี้นะครับ ซึ่ง ท่าน นายกณัฐศักดิ์ภูมาก็ได้รับประสานจากทางสมาชิกชมรม จุฬาอาสานะครับนิเทศจุฬาอาสาและก็ศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์ภูวดลปิยสาโลนะครับ หรือท่านพระอาจารย์จิ๋วนะครับทางโทรศัพท์ ซึ่ง ทางพระอาจารย์และทางสมาชิกของ ชมรมนิเทศอาสาก็ได้ไปจัดกิจกรรมในพื้นที่ชนบทอย่างนี้เป็นประจำนะครับได้ทราบข่าวมา ทางท่านนายกก็ รับโครงการตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ชุมชน ภาคเช้าก็จะอบรมน้องๆนักเรียน ในชุมชนนะครับตำบลแม่เปาส่วนภาคบ่ายก็จะอบรมผู้นำหรือผู้ที่เก็บขยะหรือผู้สนใจในชุมชนตำบลแม่เปานะครับคิดว่าโครงการนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชุมชนตำบลแม่เปาประโยชน์กับน้องๆประโยชน์กับผู้นำในชุมชนตำบลแม่เปา และ ของ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปาท่านนายกจึง ได้ ประสานและ รับโครงการตรงนี้ก็โอกาสนี้คิดว่าเป็นได้เวลาสมควรแล้วท่านนายกจะได้ พบปะกับน้องๆนะครับที่เข้ารับการอบรมในภาคเช้าและก็กล่าว ถึงความเป็นมาหรือขอบคุณกับสมาชิก ชมรมจุฬาอาสา ที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับคิดว่าได้เวลา สมควรแล้วเรียนเชิญท่านนายกณัฐศักดิ์ภูมาได้กล่าวเปิดโครงการและพบปะกับน้องๆพร้อมกับสมาชิกนิเทศชมรมอาสาจุฬาจากกรุงเทพมหานครที่เป็นตัวแทนมาในวันนี้กับเรียนเชิญครับ
ครับก็ เรียนท่าน ปลัดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนการศึกษา ตลอดจน ชมรม จุฬาเอ้ย ชมรมนิเทศจุฬา ศิษย์แล้วก็ทำสหธรรมิกของพระอาจารย์ภูดล แล้วก็ขอสวัสดีกับ ลูกๆนักเรียน ที่มาจากทั้งหกโรงเรียนในตำบลแม่เปาของเรา และผู้เข้าร่วมเวทีทุกๆท่านครับก็วันนี้ก็ถือว่ามีความ ดีใจนะครับก็ ลุงนายกเองก็ตั้งใจ ที่จะมาพบกับพวกเรา เพราะว่าถือพวกเราก็คือต้นกล้าของสังคม เป็นความหวังของทาง พ่อแม่ เป็นความหวังของทางครอบครัว เป็นความหวังของชุมชนโดยรวม ที่ว่าต่อไปในอนาคต เรา จะเป็นต้นกล้าที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะ เข้าไป แก้ไขปัญหาต่างๆของ สังคมเราในอนาคต แล้วก็ในวันนี้ที่พวกเราได้ ถูกคัดมาใช้คำว่าถูกคัดจากโรงเรียนมา จากหมู่บ้านมาก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ทางทุกคนให้ความหวังว่าเราจะเป็นตัวแทนที่ดี ในการ แก้ไขปัญหาเรื่องการอบรมการจัดเก็บขยะ ในชุมชน ซึ่งปัญหาเกี่ยวกับขยะในชุมชน ของเรา รวมกับ ที่อื่นก็จะคล้ายๆกัน คือเป็นปัญหาที่นับวันก็จะ มาก นะครับปัญหาขยะมีมากและขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆโดยเฉพาะก็ในชุมชน ของแต่ละชุมชน ที่มีการขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว รวมทั้ง แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และในจังหวัดเชียงรายเราเองก็ ถือว่าของเราก็เป็น พื้นที่ที่คาบเกี่ยวกับชายแดน ก็ไม่ไม่พ้นการค้าการขายชายแดนจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการขยะเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ ก็ ส่วนของเรานะที่มาในวันนี้ ก็ถือว่าเราก็จะมาเริ่มตรงที่ในครัวเรือนของเรา เพราะว่า พวกเราทุกคนก็มีส่วนที่ ทำให้เกิด ขยะ แหล่งกำเนิดขยะก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ในครอบครัวของเรา แต่การบริหารจัดการ ของเราในภาพรวม ก็ยังทำได้ไม่เต็มที่ศักยภาพในการบริหารจัดการต่างๆการกำจัดต่างๆถือว่าวันนี้เรายังทำได้ไม่เต็มที่ ในส่วนของครัวเรือนที่เป็นแหล่งกำเนิดของขยะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าหากเรามีการบริหารจัดการเรามีการคัดแยกขยะ ถือว่าขยะก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งเสียหายไปทั้งหมด ขยะก็ยังกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เช่นการนำเอาขยะไปทำปุ๋ยบ้าง ส่วนขยะส่วน ของเหลือใช้บางอย่างก็สามารถนำไป กลับมาใช้ใหม่ คือขายเป็นของเก่า ซึ่งก็จะทำให้ เราแทนที่เราจะทิ้งไปโดยที่ มันไปรวมกันที่เดียวที่เป็นขยะที่ไปกองเฉยๆ ทำลายอะไรก็ยากนะกับเรามาสร้างให้เกิดมูลค่า ก็คือการคัดแยกในเบื้องต้นที่ครอบครัวคือแหล่งกำเนิดของขยะ ผมผมเชื่อว่าถ้าหากมีการบริหารจัดการ ที่ดี ต่อไปก็ปัญหาขยะของเราก็จะลดลง โดยเฉพาะของตำบลแม่เปาก็ ถือว่าในในวันนี้สิ่งที่เราได้จัดการก็อยากจะบอกให้ลูกๆทุกคนได้ รับรับรู้รับทราบว่าวันนี้ เราให้ชุมชนเข้ามาร่วมบริหารจัดการ การจัดเก็บก็ ยังจัดเก็บกันแบบ คือ ยังไม่เป็นระบบถึงแม้ว่าชาวบ้านซึ่งเป็นเอกชนที่คอยรับเหมาในการจัดเก็บเขาก็แค่มารับเอาของแล้วก็ เอาไปทิ้ง พอไปถึงที่ทิ้งขยะ ตรงนั้นเราก็ ยังไม่มีระบบในการบริหารจัดการที่ดี ในบางปี เราจะเราจะเห็นว่า จะมีการจุดไฟคือการจุดไฟแน่นอนแล้วเขาจุดไฟแต่ว่าในช่วงฤดูแล้ง มันเป็นหมอกควันอยู่แล้วปัญหาขยะตรงนี้เราไปจุดมันก็จะเพิ่ม เพิ่มปัญหาหมอกควันในพื้นที่ของเรา รวมทั้งกลิ่น ที่รบกวน คนที่อยู่ใกล้บริเวณบ่อขยะ ในส่วนของทางโซนทุ่งเจ้าเราก็เพิ่งจะไป เริ่มไปลงเป็นครั้งแรกในปีนี้ ทั้งทั้งหกหมู่บ้านนะก็ได้ไปขุดบ่อให้กับทาง หมู่แปดเราจะไปนำร่องลงที่หมู่แปดก่อน เพราะว่าในในอดีตที่ผ่านมา ชุมชนของเราเขาไม่ได้กันพื้นที่ไว้ ของแต่ละหมู่บ้านนะทั้งทั้งห้าหกหมู่บ้านไม่ได้กันไว้ ก็เลยไปเริ่มลงที่บ้านหมู่ แปดสันหลวง ก็เริ่มทำแล้วก็จะมีการบริหารจัดการกันต่อไปนะแต่ว่า เราอาจจะมีเฉพาะที่ทิ้งและมีการจัดเก็บแต่ถ้าเรามีการคัดแยกขยะปัญหาขยะที่มันล้น มันมีมากมันก็จะลดลงไปการกำจัดก็จะกำจัดได้ง่าย ก็ถือว่าวันนี้ อยากจะให้ลูกๆหลานๆนะที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะได้ตั้งใจ นำเอาความรู้ที่ทางคณะวิทยากร จากทาง ชมรมนิเทศจุฬาที่มาให้ความรู้กับพวกเรา นำไปปฏิบัตินำไปใช้ในครอบครัวของเราก่อน เพราะว่า ถ้าหากเรา มีการ ทำในส่วนครอบครัวของเราทำได้ดีแล้วแล้วเราก็ขยายไปครอบครัวใกล้ๆของเรา แล้วก็ในส่วนของทางท้องถิ่นเอง ก็จะมีการดูแลส่งเสริมและสนับสนุน ให้ให้อย่างอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนกับที่เราการจัดเก็บนี่แหละที่ที่ผ่านมาก็ชุมชนของเราก็ได้รับงบประมาณจากทางอบต.ให้ ไปทำการจัดเก็บขยะ ก็ได้ทุกๆปีลักษณะนี้ถ้าหากมันโครงการของเราทำมันเกิดประโยชน์แล้ว <coughs> ก็ ต่อไป นะงบการบริหารจัดการทางทางท้องถิ่นเราก็จะเข้าเข้าไปดูแต่ก็คิดว่า วันนี้นอกจากพวกเราเองก็คงจะทำไม่ไหว ก็ต้องมี พ่อแม่หรือผู้ใหญ่นะครับให้ได้มารับรู้โครงการดีๆลักษณะนี้ก็ถือว่าภาคเช้าเป็นของพวกเรา ภาคบ่ายก็จะเป็นของทางผู้ใหญ่เขา ซึ่งผู้ใหญ่ คือคนที่จัดการในวันนี้แต่ของเราจัดการในวันนี้แล้วก็ในวันหน้าด้วย นะเพราะว่า ปัญหาขยะมันต่อไปก็ไม่พ้นที่พวกเราจะต้องเข้ามาดูแล แม้แต่รัฐบาลเองเดี๋ยวนี้ คิดว่า ลูกๆนักเรียนนะหลานๆนักเรียนที่อยู่ที่เนี่ย ก็คงจะรู้ว่ารัฐบาล ในยุคของคสช.เขาก็ให้ความสำคัญ มีการทำรถแมพ มี มีการทำห่วงเวลาในการ แก้ไขปัญหาขยะของเรา อย่างในช่วงหกเดือนแรกของโครงการของรัฐบาล ก็มีอยู่หกจังหวัด คือจะเป็นจังหวัด ทางภาคกลาง ก็สมุทรปราการบ้าง ปทุมธานีอะไรแถวๆนี้หกจังหวัด ในเวลาหกเดือนจะต้อง มีการบริหารจัดการขยะที่มัน มีอยู่แล้วนะคือขยะเก่าที่ยังไม่ได้ทำการกำจัดก็หกเดือนแรกเขาก็จะเน้นในส่วนนี้แล้วก็ ในระยะหนึ่งปี ก็จะมาอีก ยี่สิบจังหวัด แล้วก็ ระยะยาวเกินหนึ่งปีไปก็จะสี่สิบเจ็ดจังหวัด ก็จะเห็นว่ารัฐบาลเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาขยะ ดังนั้น พวกเรา ซึ่ง ในชุมชนเราก็ถือว่ามีปัญหา พวกเราก็ต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา โดยที่วันนี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนั้นได้ตั้งใจแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้ในครัวเรือนของเราใช้ในชุมชนของเราหวังว่า ปัญหาถึงแม้ว่ามัน มันจะ ลดลงไม่มากแต่มันก็ไม่ ไม่กระเตื้องขึ้นมาที่ทำให้เกิดปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ต่อไปก็หวังว่าวันนี้โครงการดีๆที่เราได้ ร่วมกันวันนี้นะก็ จะเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตของ ท้องถิ่นของเรา ก็ คงจะขอขอบคุณนะครับกับทาง คณะนิเทศจุฬา แล้วก็ด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ภูวดล หรือพระอาจารย์จิ๋วที่ได้ เมตตาพวกเราได้ประสานงานนำโครงการดีๆมาให้กับพวกเราขอบคุณทางอบต.แม่เปาที่ ได้ สอดรับกับโครงการดีๆนี้ไว้ในชุมชนของเราแล้วก็ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับก็ ขอให้การดำเนินการ โครงการการคัดแยกขยะ ในวันนี้ของครอบครัวของชุมชนเราจงประสบ ความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกๆประการ ก็คิดว่าได้เวลาแล้วก็ขอทำการเปิดการอบรมการคัดแยกขยะในชุมชนของตำบลแม่เปา แล้วก็ที่ที่มี การร่วมกันระหว่าง ชมรมนิเทศจุฬา แล้วก็ ทีมงานของพระอาจารย์จิ๋วและอบต.แม่เปาณ บัดนี้ขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านนายกณัฐศักดิ์ ภูมานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปานะครับที่ท่านได้มาพบปะกับน้องๆนะครับสำหรับกิจกรรมซึ่งพี่ๆนะครับได้ หรือคุณครูก็แล้วกันเนาะเราเรียกคุณครูนะครับได้แจ้งกับน้องๆแล้วนะครับนะพี่บอกว่า เดี๋ยวตอนเช้าเป็นให้ความรู้เสร็จมีนันทนาการบ้างมีละลายพฤติกรรมบ้างนะครับหลังจาก นั้นก็จะพักให้พวกเราเสร็จแล้วก็ทำกิจกรรมแล้วลงไปคัดแยกขยะข้างล่างนะครับว่าขยะไหนมีประโยชน์ขยะไหนมีคุณค่าเดี๋ยวพี่ๆเขาจะบรรยายให้กับพวกเรานะครับคุณครูจะบรรยายให้กับพวกเรานะครับ มีภาคเช้าสำหรับเรานะครับแล้วก็มีของแจกเยอะแยะเลยเมื่อวานเห็นเอามาสองรถวันนี้เอามาอีกหนึ่ง รถเต็มหลังรถเลยนะครับ รถเข็น นะครับ เดี๋ยวจะได้ รับ อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนด้วยนะครับเมื่อกี้เห็น คุณครูทั้งหลายช่วยกันแพ็คแล้วสวยงามมากนะครับแต่ให้พวกเราเหมือนท่านนายกบอกตั้งใจร่วมกันทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้ก็ได้รับ ประสานนะครับจาก ศิษย์ของพระอาจารย์ภูวดลปิยสาโลนะครับโดยเฉพาะชมรมนิเทศจุฬาอาสานะครับสหธรรมิกศิษยานุศิษย์ของท่านนะครับ โดยคุณ ครูนานานะครับและครูแม่นนะครับเดี๋ยวคุณครูคงแนะนำตัวเนาะหลังจากนี้จะให้ทีมงานอบตแนะนำตัวก่อนนะครับแล้วก็ให้ทีมงานของชมรมนิเทศจุฬาได้แนะนำตัวให้กับพวกเราได้รู้จักเนาะเมื่อกี้รู้จักไปบ้างแล้วนะครับใครรู้จักหมดหรือยัง ใครรู้จักหมดบ้างยกมือขึ้นรู้จักหนึ่งคน ยกมือขึ้นรู้จักสองคน ยกมือขึ้นโอ้พบกันมาตั้งแต่แปดโมงใครไม่รู้จักเลยยกมือขึ้น ใครไม่ยกมือยกมือขึ้น โอ้ เดี๋ยวละลายพฤติกรรมเดี๋ยวคุณครูละลายพฤติกรรมเดี๋ยวก็เป็น พวกเดียวกันเนาะเรายัง เราอยู่ชายขอบถ้าจะว่าบ้านนอกก็ยังไงอยู่อยู่ชนบทชายขอบเห็นคนแปลกหน้าเราก็จะกลัวกลัว นะลุงหนานก็ยังกลัวกลัวเลยลุงหนานสั่นนะครับเดี๋ยวครูทั้งหลายก็จะมาละลายพฤติกรรมพวกเราก็ขออนุญาตแนะนำ ทีมงานอบตให้น้องๆนะครับได้รู้จักกันกับทีมงานชมรม นิเทศอาสานะครับ ท่านแรกรู้จักแล้วเนาะลุงอะไรนี่หล่อๆนี่ ลุงอะไรเอ่ย ใคร รู้จักชื่อบ้างยกมือขึ้น ชื่อจริงนามสกุลจริงลุงจะให้หนึ่งร้อยบาท เร็วเห็นไหมยกมา
ยกแล้วครับ
เร็ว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 อ่าตอบ นะชื่ออะไรใครได้อีกลบมาลูก
หันหน้าหาเพื่อนครับหันหน้าหาเพื่อน
อ่าสองคนมามา มีไหม สามคนโอ้ มีไหมมีไหมไม่มีหมดแล้วอ่าใครเอาก่อน ใครเอาก่อนคนไหนมาที่หลัง คนนี้มาที่หลังอ่าตอบก่อน ชื่อลุงอะไรลุงคนแรกเอาทั้งสองคนเลยไหมคนลุงประหลัดได้ไหมเนาะอ่าได้หนึ่งร้อยอ่าตอบก่อนครับคุณลุงคนแรก
อดิศักดิ์ ภูมาครับ
อ่าคุณลุงณัฐิศักดิ์ภูมาลุงศักดิ์อ่าคนที่สอง
ไม่รู้ครับ
<laughs> ไม่รู้อ่านี่ต้องลดครึ่งหนึ่งจากหนึ่งร้อยอาจจะเหลือห้าสิบอ่า อ่าเดี๋ยวคุณลุงจะให้มาอ่าหนูคนแรกชื่อลุงอะไร
ณัฐิศักดิ์ ภูมา
อ๋อลุงคนที่สองลุงประหลัดชื่ออะไร อ๋อไม่รู้ลดครึ่งแน่นอนอ่า ถ้านี้อีกหารสามหรือสามสิบบาท อ่ะลุงคนแรก
ณัฐิศักดิ์ ภูมา
โอ้แสดงว่านายกขวัญใจเด็กๆลุงคนที่สอง
ไม่รู้
ลุงคนที่สามเดี๋ยวไม่รู้ไม่บอก อ่ะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าลุงประหลัดกับอ่าลุงหนานไม่ค่อยเจอพวกเราแต่ลุงนายกนี้อ่าเจอตลอดก็จำได้ ลดหารสองเนาะ เหลือร้อยห้าสิบบาทเพราะจำลุงประหลัดไม่ได้ลุงประหลัดบอกว่า อ่ะไปเอาที่ลุงนายกร้อยห้าสิบไปหารกันโอ้โห ลุงนายกใจดี อ่ะคนละห้าสิบ เห็นไหมตอบไม่ได้ถ้าโอ้ไม่มีเหรียญ อ่ะอะไรสิท่านไหน นี่เพราะ ลุงลุงนายกไปที่ไหนจะแจกเงินเด็กๆไม่ใช่หาเสียงนะแจกเพราะว่า คนกล้าแสดงออกเห็นไหมถ้าเรามาหมดนี้คุณลุงนายกกับลุงปลัดได้จ่ายคนละห้าสิบห้าสิบเมื่อกี้นับดูแล้ว นับดูแล้วมีห้าสิบ หกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เป้าหมายของ ชมรมนิเทศอาสาเอาห้าสิบคนเรามาห้าสิบหกคนเกิน ใครเอาก่อนห้าสิบนี่จะแบ่งกันเนาะ ขอบคุณคุณลุงหน่อย อ่าจะแนะนำแล้วอ่ะไปนั่งที่แรก เห็นไหมเด็กดีเห็นไหมนี่คือความทำความดีได้เงินเลยทำเขาเรียกว่าทำดีได้ดีเห็นไหม ทำดีได้ดี